หลายปีที่ผ่านมาคนไทยเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเยอะมากขึ้น ต้องบอกว่ามากขึ้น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 ทุกปีเลย ตั้งแต่ฟรีวีซ่ามานะคะ โอป้าเองเคยไปตั้งแต่สมัยที่มีวีซ่าโอทำวีซ่าญี่ปุ่นยากมากจริงๆ แต่ก็ ได้มีโอกาสไป แล้วก็ครั้งแรกในชีวิตของการไปเที่ยวญี่ปุ่นไปคนเดียวนะคะ ไปคนเดียวเลยค่ะ ลุยเลย ซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับการไปเที่ยวญี่ปุ่น ซึ่งคนไทยเราก็นิยมกันเยอะมาก จากเมืองไทยเราเนี่ยมันใช้เวลาแค่ประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่ง 6 ชั่วโมง ที่ญี่ปุ่นเองเนี่ย เป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เพราะว่ามันมีความหลากหลายมาก มีประเพณี มีวัฒนธรรม มีเทศกาลอะไรต่างๆ นานาที่คนเขาชอบไปชมกัน ไปดูกัน และเมื่อก่อนเนี่ยคนจะไปเฉพาะช่วงฤดูหนาว ถ้าเป็นคนไทยนะคะ ตอนนี้หน้าไหนคนไทยเราก็ไปในทุกๆหน้า ทีนี้ญี่ปุ่นเองตอนนี้กำลังเผชิญกับภาวะที่เรียกว่า over tourism คนที่มาเที่ยวที่ญี่ปุ่นเยอะมาก แล้วก็ถึงกับไปเบียดเบียนคนท้องถิ่นนะคะ เราจะเห็นในจุดต่างๆของญี่ปุ่นเนี่ย อย่างช่วงโอป้าไปเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ที่เกียวโต เป็น ช่วงที่เขา ปิดกั้นเลยนะคะ ในแหล่งที่เรียกว่า เป็นแหล่งของเกอิชา หรือย่านกิออน เกอิชาจะอยู่ในละแวกนั้น ซึ่งเขาโอ้อยู่มานานมาก แล้วก็ เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดมาจนปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ยังมีมุมอื่นๆ อย่างเช่นมุมของภูเขาไฟฟูจิที่ คนไปเที่ยว แล้วก็ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลไปทำให้ พื้นที่สกปรกขึ้น มีขยะไปทิ้งขยะ โอ้เยอะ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 นะคะ มันก็เลยทำให้เกิดการบล็อกวิวกันขึ้นมา และเขากำลังเผชิญกับปัญหานี้ค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ค่าเงินเยนต่ำลง คนก็เลยถือโอกาสนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน เที่ยวได้บ่อยๆ ด้วยบางคนไป เคยคุยนะคะ บางคนไปเนี่ยปีนี้ไปประมาณ 7-8 ครั้งแล้ว ว่าอย่างนั้นเลยนะคะ นี่คือการท่องเที่ยว แต่ยังไงก็ตามเนาะ ถ้าหากว่าเราไปเที่ยวแล้วเราเองนักท่องเที่ยวเราไม่มีจิตสำนึกที่จะช่วยดูแลแหล่งท่องเที่ยว มันก็จะทำให้มันเสื่อมโทรมลง มันทำให้มีความไม่น่าดูเกิดขึ้น แล้วก็คนนั้นก็ทำคนนี้ก็ทำ แล้วต่อไปเราจะเหลืออะไรให้ดูล่ะ ต่อไปเราจะเหลือที่ไหนให้เที่ยวล่ะ เป็นเรื่องที่นำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วก็มีภาพที่ประกอบให้ดูนะคะว่าช่วงที่ไปไม่ว่าจะเป็นต้นปีที่แล้ว หรือว่าปลายปีที่แล้วคนเยอะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงวันหยุดที่เรียกว่าเป็น Golden Week ของญี่ปุ่น อย่าได้ไปเลยนะคะ ปลายเมษาจนถึงต้นพฤษภาคม เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาเองก็ออกเที่ยว แล้วบวกกับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยโอ้โห คนมหึมามหาศาลเป็นล้านๆเลยค่ะ แล้วก็ช่วงปลายปีที่ผ่านมาไปไหนก็เจอแต่คน เพราะฉะนั้นเอาละเมื่อเราจะต้องเจอคน เราจะต้องเตรียมพร้อมที่จะไปเจอคน แล้วคนอย่างเราก็ต้องช่วยดูแลแหล่งท่องเที่ยวด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นที่ของใครประเทศไหนก็ตาม เพื่อที่จะมีที่ให้เราได้ท่องเที่ยวได้ยาวๆ นานๆนะคะ วันนี้โอ้ป้าแบ่งปันเท่านี้แล้วพบกันใหม่ค่ะ